สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนรถไฟครับผม กำลังจะเดินทางกลับบ้านครับผม หลังจากออกกำลังกายเรียบร้อย พามาชมบรรยากาศสวนรถไฟในเวลา 11 โมงกว่าจ้า ตอนนี้เจอแล้ว เจอสาวคนหนึ่งแล้ว เจอต่างชาติครับ ไม่กล้าไปไกล กลัวโดนรา สวัสดีครับ Anan โอ้ เมื่อกี้ชวนแม่ติ๊กขึ้นเวที แม่ไม่ขึ้นเลย ว่าจะชวนแม่ขึ้นเวทีไปแล้วแม่ ดอกไม้อันแสนงดงาม แม่ติ๊กไม่ยอมขึ้นเวทีนะ ถ้าแม่ขึ้นเวทีนะ แม่จะได้เห็นธรรมชาติ ธรรมชาติป่าอเมซอนแม่ สวัสดีครับแม่ติ๊ก ขึ้นด้วยแฟน ขึ้นไม่เป็น <laughs> แม่ติ๊กพิมพ์ผิดใช่ไหมแม่ แม่ก็แค่กดแบบว่าตกลง ตกลง น่าจะอยู่ทางพี่ยูเขาละมามั้ง เมื่อกี้ผมก็นี่แหละ ผมลองว่าจะว่าลองขึ้นกับแม่ดู ก็ไม่เป็นไรแม่นะ ขึ้นคนเดียวก็ได้จ้า โอ้แม่ โอ้ วิว 2,500,000 แม่ ขึ้นไม่เป็น ไม่ยากแม่ ง่าย โอ้ งดงามเหลือเกิน